10 โมงเช้าฟังฟัง ฟังหนึ่งอย่างจะไม่ดูไม่ดู ก็รู้คือข่าวที่เช้าที่ใจแต่ที่เราเหนือบ่ายพอดีเด่นดีเด่นที่ดีที่ว่าพูด ให้ กับ ข่าวก็10 โมง จึงดูกันในกูข่าวก็10 โมง ในกูข่าวก็10 โมง ดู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  สลัดโดยโคอิสลัดโดยตัวเด็ดตัวอิสีตัวไอ
ซีฮูมิก และกรดออร์แกนิกตาพีไอ
ฮายาอุ่นบริโอเท่านั้น สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการคุยข่าว10 โมงค่ะหากผมน้องก็คุณ น้องไม่ถูกจริงๆค่ะโอ้โห เอ๋ครับแล้วมาเข้าสู่รายการคุยข่าว10 โมงน้องเอ็นนะ ให้ดูจริงๆอัดรายการนี่ อัดรายการนี่ น้องเอ็น รายการนี่ เสือกับพี่อัดรายการนี่ น้องหญิงที่จิการนี่อยู่ไหน ครับ ครับสู่คุยข่าว10 โมง นะครับแล้วก็สู่คุยข่าว10 โมงจัง วันแล้วก็ดูจริงๆก็สู่คุยข่าว10 โมงครับอาจารย์วันศุกร์ที่8พฤศจิกายนพุทธศักราช2563ภาคคุมน้องเอ็นนะสู่รายการคุยข่าว10 โมงค่ะอีกเช่นเคยคุณน้องเอ็นเนี่ยนะครับน้องเอครับ รายการนี้ สื่อสกุล ให้ก็เดี๋ยวครับ สวัสดีค่ะสวัสดีสู่เวลา10 โมงค่ะวันจันทร์ศุกร์ที่8พฤศจิกายน2563ถ้าคุณน้องเป้จิรพลและคุณเอ๋ธนพงศ์ค่ะเช่นเคยค่ะคุณดูจริงๆได้เลยค่ะคือข่าวหน้าเรื่องวันนี้มีข่าวฝากอาฝากนะครับเรื่องราวของสุข ทางคุณข่าว10 โมงนี่ดูจริงๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาโมงเช้าครับ นี้ก็แก้ไขเอาละของรางวัลที่สีขาวทำไม่ได้เลยครับ เรียกครับโอ้โห ช่วงนี้คงเก่งน่าสนใจสักครู่นะครับที่ ครับ โอ้โหสำหรับวันนี้ครับท่านเนี่ยเราจะคุยช่วงรายการคุยค่ะ10 โมงค่ะ10 โมง ในภูเขาก็10 โมง ด้วยกันในภูเขาก็10 โมง ในภูเขาก็10 โมง อยากเข้าสู่เวทที่2ในการคุยหา10 โมงค่ะเช่นเคย โอ้โห เหมือนกันดูจริงๆในการค่ะ10 โมงค่ะขอกำลังใจด้วยนะ ท่านก็ดูจริงๆค่ะ วันนี้เวลาของคุณค่ะ10 โมงแล้วพรุ่งนี้แล้ว พบกันในวันจันทร์หน้าสามคนที่ดูจริงๆอ่ะในการค่ะ10 โมง นัดเดินค่ะ เพื่ออัดคลิปหน่อย นี่ดูรายการค่ะ10 โมงตลอดทั้งวันเนี่ย โอ้โหมาริโอเท่านั้นเนี่ย ค่ะ หากคุณช่วงเวลาของบุญไม่จำกัดครับบุญได้ครับ ครับ เห็นว่าคุณขาด10 โมงเลยครับ ครับ ส่วนกันนี้ชงบุญไม่จำกัดนะครับถูกออกทุกปีออกทุกวันในจะช่วงบุญไม่จำกัดสนับสนุนโดยประชิดชาวเกาะหรือการวางหายได้ ในค่ะ
เพื่อชาวไทย
นุ่นบุงในจังกัน
ครอบครัวนี้มีความยากจนอยู่แล้ว อาศัยอยู่ในสวนยาง
เป็นซึ่งก่อคุณขอกำลังใจ
เข้าไม่ถึง เหตุเกิดจากเมื่อน้องไม่สบายตัวร้อนมาก
คุณคอยตัวนี้เนี่ยมันยืนนานมากสวัสดีค่ะ
นะครับเห็นว่านะครับ วันนี้หมดเวลาของคุยข่าว10 โมงพบกันในวันสัปดาห์วันนี้หมดเวลาของรายการคุยข่าว10 โมงสัปดาห์นั้นตอนนี้สัปดาห์หน้าพบกันในรายการคุยข่าว10 โมงพบกันในวันนี้ ครับวันคือคุยข่าว10 โมงพบกันในสัปดาห์หน้าพบกันในรายการคุยข่าว10 โมงพบกันในวันจันทร์หน้าสามคนทีนาวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว10 โมงเช้าก็ฟังฟันให้นั่งอยู่ยาว10 โมงเช้าไม่ดูไม่ดูนักรู้สื่อข่าวให้เช้าให้สายให้จริงก็มือบ่ายโอนนี้กันดูเต้นที่ดีที่ว่าคุณจะเกินไป ด้วยกันในทุกข่าวก็10 โมง ในทุกข่าวก็10 โมง วันเช่นนั่งยาว10 โมงเช้าไม่ดูไม่ดูนักรู้ชื่อข่าวแต่ที่ยังเคยเช้าแต่เช้ายังบ่ายคนนี้ก็นี่ก็ที่ดีที่ว่าคุณจะใคร กันในคู่ข่าว10 โมง ในคู่ข่าว10 โมง ในคู่ข่าวเช้าไม่ฟังแล้วฟัน ให้หน้าชีดีใน10 โมงเช้าไม่ดูไม่ดู นักรู้ชื่อข่าว เช้าเช้า จะเช้าหรือบ่าย คนนี้ก็ที่หน้าที่ดีที่ว่าคุณจะใครจะคนในหน้าเดียวกันในคู่ข่าวก็10 โมง ในคู่ข่าว10 โมง ปึ๊บติดติด